สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวโรงงานอูซูอิ International Corporation Thailand จำกัดนะครับผม โรงงานนี้นะครับผมอยู่อมตะซิตี้ชลบุรีนะครับผมเฟสสี่และเฟสแปดนะครับมีสองที่นะครับผมโรงงานนี้อ่าโรงงานนี้ผลิตชิ้นส่วนประกอบยานยนต์นะครับผม รายได้เฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ หมื่นหกพัน ถึง สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนนะครับผมคุณสมบัติเนี่ยไม่จำกัดเพศนะครับผมอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปม สาม หรือเทียบเท่าขึ้นไปนะครับผมรายได้และสวัสดิการจะเป็นค่าจ้าง สามร้อยห้าสิบสี่ บาทต่อวัน ถ้าผ่านโปร หนึ่งร้อยสิบเก้า วันแล้ว ปรับเป็น หนึ่งหมื่นหกร้อยยี่สิบ บาทนะครับค่ากะ หนึ่งร้อย บาทต่อวันเบี้ยขยัน ห้าร้อย หกร้อย แปดร้อย บาทต่อเดือนตามลำดับขั้นบันไดนะครับผมค่าอาหาร ยี่สิบห้า บาทต่อวัน ค่าอาหาร โอ ที สิบห้า บาทต่อวัน ค่าเช่าบ้าน สองร้อย บาทต่อเดือน ผ่านโปร หนึ่งร้อยสิบเก้า วันแล้วปรับเป็น แปดร้อย บาทต่อเดือนนะครับผม ชุดยูนิฟอร์มฟรี ถ้าผ่านโปร หนึ่งร้อยสิบเก้า วันเช่นกันนะครับผม มีรถรับส่งพนักงานนะครับผม สวัสดิการตามกฎหมายแรงงานนะครับผม มีสิทธิ์ปรับบรรจุเป็นพนักงานประจำนะครับผม เวลาทำงานของโรงงานนี้ก็คือ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับผมสำหรับกะเช้าเนาะกะดึกจะเป็น สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับผม ส่วน โอ ที ก็จะเอา สองจุดห้า มาคูณเข้าไปนะครับ สายรถรับส่งนะครับผมจะมีบางแสนบางทรายหน้าอมตะหัวกุญแจบ้านบึงบายพาสนาป่าวัดดอนพนัสนิคมหนองตำลึงทองหลางโรงไฟฟ้าและบ้านเก่านะครับผมค่อนข้างจะครอบคลุมอยู่เหมือนกันนะครับส่วนทีนี้หน้างานเป็นยังไงนะครับผมในโรงงานนี้นะครับผมเป็นโรงงานแอร์นะครับผมก็ซึ่งโรงงานแอร์เนี่ยสาวๆสวยๆเนี่ยจะเยอะมากไม่ว่าจะโรงงานไหนแล้วครับผมสาวๆสวยๆเยอะนะครับอ่าสำหรับเฟสสี่จะเป็นโรงแอร์นะครับผมส่วนเฟสแปดเนี่ยจะไม่มีแอร์นะครับโรงนี้โรงนี้จะไม่มีแอร์ถ้าเป็นรายวันก็จะยังไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเราเป็นรายวันอยู่แต่ก็ถ้าผ่านโปรหนึ่งร้อยสิบเก้าวันแล้วแล้วเราได้ปรับเป็นรายเดือน ก็ ถ้าเราทำโอทุกวันเนี่ยเราจะได้อยู่ สองหมื่น ขึ้นอยู่ สองหมื่น อัพเลยล่ะครับผม แต่ถ้าเรายังเป็นรายวันอยู่ก็ราวๆ หมื่นห้า หมื่นหก หมื่นเจ็ด ประมาณนี้นะครับผม ส่วนหน้างานก็ ความหนักความเบาของงานก็จะขึ้นอยู่ตามแผนกนั้นๆนะครับผม งานเนี่ยจะไม่ค่อยหนักอะไรมากหรอกนะครับผม ขึ้นอยู่ กับ มันเวลามันพักมันน้อยครับผม เวลาพักน้อย คืองานมันจะกระจุกกระจิกตามสไตล์โรงงานญี่ปุ่นแหละครับผม ก็จะมีทำงานมีเคลียร์งานมีจดบันทึกมีห้าสอตอนเลิกงานคือ เราก็ไม่ค่อยจะได้พักเท่าไหร่แหละครับผม มันก็ถามว่าหนักไหมมันไม่หนักหรอกแต่มันจุกจิก ครับผม ตามสไตล์โรงงานญี่ปุ่นเนาะ อ่า ไม่ค่อยจะได้พักมากนะครับผม สำหรับโรงงานนี้นะครับ
ครับผม ชุดก็สำหรับประจำเนาะ ประจำของเขาก็จะเป็นชุดสี อ่าออกดำๆน้ำตาลน้ำตาลหน่อย คอสีฟ้าๆนะครับผม ส่วนซับก็จะเป็นเสื้อสีขาวนะครับผม เขียนคำว่าอุซุอิแล้วก็ ชายชายเสื้อจะเป็นสีฟ้าๆเนาะ ครับผมประมาณนี้
สำหรับท่านใดที่ยัง ไม่ค่อยเข้าใจยังงงๆกับที่ผมแบบอธิบายอยู่นะครับผมสามารถคอมเมนต์มาได้ นะครับผมสำหรับ วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ท่านใดที่กำลังตกงานกำลังหางานใหม่หรือกำลังจะเปลี่ยนงานนะครับผมเป็นกำลังใจให้เนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ